หมายครับ
กินข้าวแลงแล้ว
มีผู้บังคับบัญชาดูแลอยู่และบ่ายวันนี้ขณะที่เราคุยกันเนี่ย
เอาหัวบันไดเซ็ตมือข่อยบอกหัวบันไดเซ็ตมือข่อยมาส่องข้อมือนะเห็นฟ้าฟ้าสิบทิศ
ท่านผู้การก็อยู่ที่แม่สอด ท่านบอกว่า
ลดราคานะ
อยู่ที่นี่ด้วยครับครับครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง
โปรโมชั่นสี่มื้อนะยี่สิบฮอดยี่สิบสี่
เพื่อที่จะไปยืนยันความถูกต้องตามกฎหมายและมิได้ละเลย
นะ ลดเซ็น งานมันเกิดปกติหมื่นเอ็ด เอาน้ำแปดพันมาเองกับแปดพันเนาะส่งไปให้กับแปดพันครับผมใน
นะครับในการกระบวนการต่างๆเลยครับ
ภาพที่ออกมาทำไมมันดูลึกลับซับซ้อนครับ
เกาะไต้หวันเนาะอยากได้ก็ทักมาได้นี่หาหุ่น
ท่านนิพัฒน์จนเริ่มเห็นผมเห็นสอสอกันทวีสืบแสง
ขวดตายใสตัน ขั้วห้าสองเนาะ มีอยู่สี่ฝาครับผมเนาะ
โพสต์ว่าสงสัยมีส่งกูกูกลับไปด้วยหรือเปล่าเพราะเรากำลังถูกกดดันเรื่องนี้แอบมั่วๆไปกับ
เลือกได้เลือกได้ นี่ก็สีรีวิวนี่ฝานี่เตี้ยเรากันน้อยก็โม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหยื่อ
เนาะ เห็นเนาะนี่
จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
ฝาแล้ว
อันนี้เป็นจินตนาการนะครับหรือว่าเป็นความคาดคิดอะไรไปอันนี้ไม่ว่ากันไม่ห้ามกันแต่ขอยืนยันว่าไม่มี
กินข้าวแรงแล้วครับพี่น้องสองทุ่มสิบห้า แจ็คลูกเด็กลูกเด็กดอกไข่ตาฟังขาของจะน้อยเคยมองมาเห็นเย็นสี่
นะครับ ผมเดานะครับที่คุณวราวิทย์บอกว่าช่วงต่อมาเนี่ยที่สนามบินเอาแสลง
เขาเอา
เสียงดังฟังชัดถนัดหูเนาะยืนสีบ่ได้มีอะไรหนีที่พี่น้องเนาะตีลังกาฝา
มาบังบังเลยผมก็เพิ่งไปรู้นะครับ คืออันนี้เล่าสอนให้มั่น ตอนที่ผมไปที่คุณ
เนาะ
คุยกับผมเนี่ยนะครับวราวิทย์คุยกับผมตอนผมไปจับไอ้แป้งนาโนดนะครับไปกับท่านดีสอน
พึดบัดนี้ก็ เพราะว่ากับเปิดแรกมันยังยืนอยู่ง่าบัดนี้เปิดที่สองสองตัวใดก็ได้ผมเลยสองหกเอาลูกหลังไปหนา
ผมก็เพิ่งรู้นะครับตำรวจก็คุยกับผม ว่า เขามีการบันทึกภาพ เขาบอกว่า
นับหนึ่งเนาะเพราะว่าขวหาสองเนาะ
ผู้กระทำผิดเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปละเมิดเขาได้นะเอาใบหน้าออกโทรทัศน์ไม่ได้เป็นกฎหมายไทยโอ้โหผมก็เพิ่งรู้
เดินโดยว่าต้องเข้าขวเนาะ นับสองผมจะเข้าขวแบบฟรีคิกให้สาขาผมเบิ่งที่เพิ่นมี
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพที่ปรากฏบนจออะไรต่างๆเหล่านี้
ฝาสนิทนี่นะขวหาสอง
ที่มือสื่อเนี่ยมีค่าตาอะไรเนี่ยผมก็เพิ่งรู้
นี่เขาเรียกว่าเตะ คอนเดอร์ ปั้นเข่าขวได้
นะครับว่าอ๋อมันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
<laughs> ธรรมดา ต้องซ่องขวออกซ้ายขวเนาะนี่งมทั้งสองครับผม
ผมก็เดานะครับผมเดา ว่าเอาเป็นว่าคนพวกนี้
นะผมสิปั้นท่านบ่
ที่กำลังถูกส่งกลับไปเนี่ย
นะนับสองเข้าขั้วแบบฟรีคิก
เอาเป็นว่าผู้กระทำผิดแล้วกัน เราไม่สามารถจะเปิดเผยใบหน้าเขาได้
<laughs> เอาไหมเพราะว่าคอนบ่ได้จำกัดขึ้นไม่ขีดไฟนะ
ผมคิด แบบนี้นะครับมิได้กระมิดเมียนแอบทำอะไรไม่ใช่
ใส่ไปขวาขวาไปซ้าย สับขาหลอกแล้วหมุนฝาตามพี่น้องแมวนะนี่
การรักษากฎหมายสำคัญนะครับ
เพื่อเป็นการปกป้องสิทธิ์ของเขา
นับสองฟรีคิก
คุณวาริศ
ตามกฎหมาย
นะ
ใช้คำนี้ครับ
ปั๊บ
ฉะนั้นก็
นานได้สามเม็ดเลยบัดนี้สุดยาแก้สีหนากันพี่น้อง
ปิดบังไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ เขาอาจจะเป็นเหยื่ออาจจะเป็นคนทำมันก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบในภายหลังแต่
ก่อนนอน ว่าไม่นี่นกขาบออกเอ่อกวนลายตัวคักเยอะ
ถ้าปิดไว้ก่อน
เนาะถึง
ครับมันก็จะไม่มีปัญหานี้ตามมา
เอ่อ
ยังไงก็ตามนะครับผมทราบมาว่าเดี๋ยว
กันใส่นี่ค่าเลขไหมใครใส่นี่ว่าเหมือนจักเทียจน
อันนี้ทราบจากผู้ใหญ่นะครับว่า
ยี่สิบกว่าปีแล้วก็ใส่เอาเหมือนก็เป็นค่าเลขแล้วพี่น้อง
จีนก็จะมีการแถลงข่าว
ผู้เจ้าคือกันบ่
จำนวน นะครับต้องเปิดเผย ฝ่ายไทยผมก็เชื่อว่าต้องมีการแถลงข่าว
มันขึ้นสองแล้วเห็นจังไดแล้วก็สินับสามได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเป็นความลับครับไม่มีอะไรปกปิด
คอยก็สิยืนสองสักก่อนตัวเนาะ ยืนสองเช่าสาวเนาะ
อำพราง ครับ
สองคอพี่น้อง
แต่แค่ว่ารักษาสิทธิ์ที่คุณวราวิทย์
ตามรีวิวหาเจ้าของยืนมาอยู่กับให้
แล้วก็ส่งต่อข้อมูลกัน
ครับ
โกตาตัน
สามประเทศเนี่ยนะไทยเมียนมาแล้วก็จีน
แม่นบ่มีขานคือยืนขวาได้พี่น้องเห็นฟ้าฟ้าสิบทิศแต่อยากหัวให้
ท่านพัฒน์ประเมินแล้วหลังจากมาตรการตัดไฟตัด อินเทอร์เน็ต
เนาะ
ตัดการขนส่งน้ำมันทางถนนในฐานะอยู่ชายแดน
นี่วันนี้มันซอง มันซองอ่ะกับหนากันได้แล้วเนาะนี่เนาะ
มันส่งผลกระทบจริงไหมบางคนก็บอกว่า
ผมก็เอาหลังไปหนาเนาะดอกซ้ายเนี่ยสาม
เครื่องปั่นไฟก็มีโซลาร์เซลล์ก็มี
เนาะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ามาตลอดประเมินผลกระทบยังไงหรือหรือย้ายสามารถย้ายฐานได้ด้วย
ดอกนี่ก็สามหงายกับหลังเนาะนับสาม เนาะ คือขึ้นเร็วลงเร็วแถมไปบ่ล่ะ
ที่เราทำอยู่เนี่ยมันตรงจุดไหมครับ
ตรงประเด็นครับก่อนที่จะมีการรัฐบาลจะตัดสินใจประกาศนะครับห้ากุมภาพันธ์เนี่ยมีการพูดคุยกันแล้ว
บ่ไปจังไหนมันมีแนวสุกซอยมันเยอะเนาะ นี่มองมันยากกันนับสี่นี่ล่ะพี่น้องขึ้นสี่บ่ได้เนี่ยแต่เมียกันไล่หนีอีกดินี่
ว่าอะไร นะครับที่เราต้องการเอานี้ก่อน และอยู่ในอาณาเขตนะครับของประเทศไทยที่
หน้าไม่เล็กหน้าหาหน้าสองยังได้เสียว
รวมทั้งจะเป็นจะเป็นตัวส่งเสริมให้เขาทาง call center เนี่ยมันมีงานทำอยู่ได้เนี่ย
ขึ้นสี่ขึ้นได้ นะ นะ ขยัน ขยันไข่บ่พลาดอยู่พี่น้อง
ก็โอเคสามเรื่องนะครับ basic ที่สุดเลยเนี่ยไฟฟ้าอะไรต่างๆ
อย่างว่าแต่อยากหัวให้
ฝั่งเมียวดีเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้วนะครับที่ผมติดต่อทำงานทำอะไรกับเขาเนี่ย
เฮ้ยหน้าไม่เล็กกินหาหน้าสองมันจังไดมาขึ้นสี่ได้น้ำห้าเข้าครัวแบบ
เขาเขามีจุดอ่อนเรื่องไฟฟ้า ครับ ไอ้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวจะพูดกันจะหาว่าทุกอย่างมันเลวร้ายไม่ใช่
นี่แม่นๆลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะ มุมทั้งหาครับผมยกตรงสะบัดคอ
ตอนที่สิบปีที่เขาสร้างเมืองขึ้นใหม่เนี่ย
เนาะ
smart city เนี่ย
นับห้าบ่พลาดจักเปิดเลย
อะไรอะไรก็สีต่าง นะครับไฟฟ้าเป็นอันดับแรกนะครับถูกต้องนะศรีธัญญาเครือข่ายไฟฟ้าไม่มีอะไรผิด
นับหกเนาะเจ้าดอกง่ายง่ายออกให้เบิ่งพี่น้องแนวนี่แม่นที่สุดกันมันเข้าขวแล้วดอกง่ายง่ายออกกับดอกหลังไปหนาแต่ดอกนอกงบเขานี่อาจจะถึงพื้น
เรื่องอินเทอร์เน็ตซึ่งเราก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วความเร็วความแรง แล้วก็น้ำมัน นี่คือสามปัจจัยหลัก ที่
ขันยกแห้ง
ถูกต้อง
เนาะนี่
ค้าขายกันเป็นปกติมีรายได้เข้าประเทศ
มันมันแม่นคือดอกง่ายง่ายออกครับผม
แต่ตอนหลังเนี่ยพอธุรกิจมันเพี้ยน
เนาะเบิ่งมัน สิยืนได้บ่บัดนี้เนาะยืนหก
นะครับ มันเป็นเทา
เนาะแล้วลดแต้ม
เราก็โอเคปรับตัวมา
หกเหลือห้าห้าเหลือสี่สี่เหลือสามสามเหลือสองสองเหลือเอียวได้บ่ในเมื่อ
นี่ผลครับ มีผลอย่างไร อะไรคือตัวชี้วัด
ไล่เอียวฮอดหกแล้ว
ก็อยากจะบอกว่า
เนาะนำหกลงฮอดเอียวบัดนี้เนาะ
จำนวนคนที่
เนาะยืนไว้ก่อนนั่นดับแรก
กลับออกมางาน
นั่น เฮโลมีขาที่ยืนได้วะนะ
ขอ เข้ากระบวนการ แล้วขอมาทำงาน
ข่อยก็เงินคือกันอยู่พี่น้องเนาะ
นี่คือตัวชี้วัด นั่นหมายความว่าขณะ
อะ
ว่าถ้างานการเขาทำได้ปกติเนี่ย
ลดเหลือหาวันนี้เนาะนี่เขาขวบแบบแม่นอีก
ก็จะไม่มีคนที่
เขาขวบแบบเบาๆให้เบิ่งเนาะเขาก็ขยายห่างออก
เดินทางกลับเยอะขนาดนี้
ถูกต้องครับ
มาครับผมเนาะ
นี่คือแปลได้เลยนะครับมันคือการล่มสลาย
นั่น นะบัดนี้ลดเหลือซีมันเข้าขวแล้วลองเสียวดอกเอ่อ
ทั้งธุรกิจดีธุรกิจเทาอะไรต่างๆเหล่านี้ฝั่งกันโน้นนะครับซึ่งอันนี้เราก็ไม่สามารถไปล่วงรู้ได้แต่หมายความว่า
เอ่อซี งบเขาลองเบิ่งได้ สิงบเขาได้ว่ามันสิถึงพื้นสองเลยที่ขันยกแข้งพี่น้องเนาะ
เป้าเราจริงๆเนี่ยนะครับมันคือการทลายทำลาย
นี่นะ งานได้เยอะเนาะดอกนอกงบเขาได้นะนี่นับ
ธุรกิจสีเทา ที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศ
นะฮะบัดนี้จังได๋สิเอาสามหงายขึ้นได้ล่ะพี่น้อง
ผลประโยชน์ของคนไทย ในเวลาเดียวกัน
เคยมาขึ้นยากแท้
ที่จีนเขาเข้ามาร่วมมือด้วยเนี่ย
ขันขึ้นสี่เคยมาขึ้นยากจังเม็ด
เขาก็เจ็บหนักนะครับ เรื่องของการหลอกลวงอะไรต่างๆผมก็ถามเขาว่า
เนาะ ได้คือเอาล่ะพี่น้องดอกโซดาฮอดบ่ไปพุ่นละเอ้ยบ่ได้อีหลีเนาะมันคอยคักหลายเขาก็คัดหน้าจานพี่น้องแมว
ทำไมเนี่ย เขาบอกว่า ไม่น่าเชื่อธนิพัฒน์ ไอ้ romance scam หลอกผู้
การแก้ไขแก้ปัญหาเนาะ
ฟังดูนะครับ
คัดหน้าจาน
นั่นก็แสดงว่านั่นก็แสดงว่าต้องใช้คนจีนสิ
นี่
ในการที่จะไปพูดตีสนิทนะครับสาวแอปคู่ต่างๆเหล่านี้เขาบอก
ปัญหาสามขึ้นสี่ผัดขึ้นได้ง่ายเนาะปัญหาสี่ ง่ายสามขึ้นผัดขึ้นยากเอ้ยข้อไขบ่ได้จำกัด
นั่นคือคนจีนไง และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราที่ทำตรงนี้มันก็คือคนจีนเขาถึง
นั่นเด้คือไม่ขีดไฟนั่นเด้เนาะปั๊บ
เข้ามานะครับแล้วก็มารับผิดชอบ
นั่นเด้บัดที่สองก็จูนข้อมือขัดหน้าจานมันก็ได้ตัวละพี่น้อง
กับงานตรงนี้ กลับมาที่คำถามตรงนี้นะครับผมยืนยันว่า
ลดเหลือสองเข้าครัวแบบฟรีคิกให้เบิ่งพี่น้อง ปั่นท่านบ่ขัดปั่นบ่ท่านดอกเอี้ยวหงายออกแน่นอนชมติ้ว
จำนวนคนที่กลับ งาน แล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการที่ทำให้เราต้องมาแบกรับตรงนี้เนี่ย
ปั่นทันอยู่เว้ยเตะคอนเดอร์เขาโกได้เสย
มันคือตัวชี้วัด ที่บอกว่างานของคุณยังไงเนี่ยคุณก็
เนาะแล้วบัดนี้ลดเหลือหนึ่งบัดนี้เนาะนี่ใครก็หลังไปหนาแม่อ๋อนี่แม่เนาะ
เรื่อง ลดปริมาณ ส่งจะไปได้แค่ไหนนะครับรอดูผลครับ
ปั๊บ เนาะเป็นไงลดลงเหลือหนึ่งได้